ชีวิตที่สูญเสียไปจะฟื้นคืนมาก็ไม่ได้ เลยไม่มีวันกลับเป็นอย่างเดิม ทำไมถึงต้องเหยียบย่ำชีวิตคนอื่น แกเองก็เคยเป็นมนุษย์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ระบำเทพสุริยัน เมืองอาทิตย์สะบั้น พระผู้ที่ไร้หัวใจของมนุษย์ ยังคงเพ่นพ่านอยู่บนโลกใบนี้ คอยพรากชีวิตอย่างไร้เหตุผล ไม่เคยสำนึก และไม่เคยรู้สึกเสียใจ ถึงเนซึโกะจะเป็นอสูร ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตาม ก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายทั้งนั้น ที่ไหนกันเหรอตะลุง
สถานที่อลังการที่แต่งแต้มไปด้วยสีสันและตัณหาในญี่ปุ่น ย่านเริงรมย์ ที่อสูรอาศัยอยู่ไงเล่า
ทั้งเมืองนี้ มีแต่กลิ่นที่น่ากลัว คลุกคลุ้นเต็มไปหมดเลย
ได้ยินเสียงเด็กสาวกำลังร้องไห้อยู่ ในตอนนี้เธออยู่ที่ไหนกันนะ
นี่แก เข้ามาทำอะไรในห้องของฉัน
น้อยแน่ หมูป่าบุกทะลวง เจอตัวแล้ว เตรียมตัวตายไปซะไอ้พวกบ้าเอ้ย
คิดยังไงถ้ามีคนบุกรุกบ้านแก แล้วทำลายอาหารของแกหมดล่ะ
อย่ามาตลกหน่อยเลยนะ ฉันจะเชือดแกซะ
หน้าตาดีนะเราเนี่ย
ก็ ชักจะเริ่มยาก กว่าที่คิดไว้แล้วสิ
ใครที่มันมาขวางทางใครที่มาหยุดเราพวกเราจะฆ่าทิ้งให้สิ้น จะเจือนคอมันให้หมด เหมือนไอ้พวกก่อนหน้าที่เราจัดการไป
ไม่ขนามือเลย สู้ทั้งวันก็ยังไหว
ใส่หัวไปไอ้พวกอัปลักษณ์
ตัวน้อยครบทุกตัวแล้วไปเผด็จศึกกันเลย พุ่งไปเลย คามาโดะทันจิโร่
สู้ต่อไป อย่าหยุดจนกว่าจะตัดคอของมันออกจากบ่าได้ เราฝึกหนักมาก็เพื่อการนี้ มากกว่านี้ จงเผาผลาญ เผาผลาญ จงเผาผลาญจิตใจ ดาบพิฆาตอสูร Hinokami Chronicles 2